สวัสดีครับร้าน O Power หรือว่าเพจ O-Zone นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำแอมป์คลาสดี ขับ sub นะครับรุ่น 1,100 วัตต์นะครับรุ่นนี้วัตต์เต็มนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับนี่ครับ กว้างแค่ 9 นิ้วนะครับยาวแค่ 10 นิ้วนะครับวางใต้เบาะนี่มิดเลยนะครับ นี่ครับมีชุด crossover ปรับความถี่เสียงต่างๆนะครับมี line in line out นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ให้เนื้อเบสดีมากนะครับเสียงเบสแน่นๆนุ่มๆปรับความถี่ได้ตามต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test ให้ดูนะครับ แอมรุ่นนี้นะครับเราแนะนำขับ แม่เหล็กขนาด 156 โครงปั๊มหรือโครงหล่อ10 นิ้วหรือ 12 นิ้วก็ได้ครับแม่เหล็กไม่เกิน 156 นะครับไว้ไม่ควรเกิน 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับเราทำการต่อกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ปีแอมที่เราขายอยู่ที่ร้านประจำปี3ใน1นะครับแล้วก็นี่ครับต่อกับหม้อแปลง switching นะครับ หม้อแปลง switching นะครับแล้วก็วันนี้เรามาต่อโครงปั๊มดูก่อนนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับไว้คู่นะครับเราต่อขนาดหมดเลยนะครับ4ไว้นะครับโหลดที่1 ohm พอดีนะครับจะได้กำลังวัตต์ที่เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวลอง test เสียงดูนะครับ นี่ครับเราลอง test ดูก่อนเลยให้ฟังเลยครับ นี่ครับ เร่งนี้ติดมือเลยครับเรือๆนะครับ ถ้าโครงปั๊มนี้ต้องบอกว่าเรือๆเลยนะครับ ลำโพงดีดสุดตัวเลยนะครับดูนะครับ ดีดสุดตัวเลยครับ ดูไฟนะครับไม่กระดิกเลยสักนิดเลยนะครับไฟไม่กระดิกเลยครับนี่โหลดที่1 ohm นะไฟไม่กระดิกเลยนะครับ กินไฟน้อยนะครับ ให้กำลังขับเคลื่อนสูงแต่กินไฟน้อยมากนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาทำการ test วัตต์ให้ดูนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมา test วัตต์นะครับโดยการวัดโวลต์ออกจากสายลำโพงนะครับแอมป์คลาสดีไซส์ 1,000 วัตต์นะครับโวลต์ควรไม่ต่ำกว่า 30 โวลต์นะครับต้อง 30 โวลต์ขึ้นไปนะครับนี่ครับเราเดี๋ยวลองเร่งเสียงดูนะครับว่าโวลต์จะถึง 30 โวลต์หรือเปล่านะครับลอง test ดูนะครับ นี่ครับ ช่วงเบสขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นี่ครับ นี่มาแล้วครับเบสมาแล้วนะครับ34 โวลต์นะครับ35 โวลต์นะครับสูงสุดนะครับ นี่ครับขึ้นขึ้นลงลงตามกระแสเบสนะครับ นี่ครับ30กว่าโวลต์แน่นอนนะครับนี่ครับวัตต์เต็มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองมา test ขับลำโพงโครงหล่อแม่เหล็กใหญ่ๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสักครู่ครับ เราแอมป์คลาสดีขนาด 1,000 วัตต์นะครับมาขับดอกสเปค12 นิ้วแม่เหล็ก220นะครับ เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับไว้3นะครับรุ่นนี้ต้องใช้แอมป์กำลังสูงๆดันนะครับถึงจะอิ่มนะครับแต่ลองเอามา test ดูเฉยๆนะครับเพราะเราก็ไม่ได้แนะนำให้เอาครับรุ่นนี้นะครับเราลองมา test ดูว่าจะดันได้ประมาณไหนนะครับเราแนะนำแค่แม่เหล็ก156พอนะครับอันนี้นะครับ เราเตรียมตัวต่อให้เราเร่งเสียงไว้แล้วครับเราชี้ให้ดูนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ดูไว้ดีนะครับ นี่นะครับเราออกนะครับนี่ครับต่อจริงนะครับ นี่นะครับ โอเคครับแรงมากครับถือว่า work เลยนะครับรุ่นนี้ อันนี้ครับ แอมรุ่นนี้นะครับเราเอามาลดราคาลดกระหน่ำกันเลยนะครับเรียกว่าถูกมากนะครับเหลือเพียงพันกว่าบาทพันต้นๆเองนะครับลองดูราคาหน้าเว็บหรือโทรมาสอบถามได้นะครับครับสวัสดีครับ